พี่หรือเปล่า
น่ากลัวมากน่ากลัวมากตัวเองเอามันออกไป
เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับการดูดไขมันหน้าท้องพุงหมาน้อยของเรา
เราเสียตังค์ครั้งครั้งแรกเราก็อยากได้ความ perfect กลับไปเนาะ
พอดูดเสร็จแล้วทุกคนดูมุมด้านข้างเหมือนกันก็คือ แบนไปเลย อุ๊ยทุกคนนี่เล็กมากทุกคนค่ะเล็กกระจิ๋วหลิวเลยแค่นี้ เสร็จแล้วพี่การเป็นไงบ้างคะ
ใครมานวดท้องเราเนี่ยมันเหมือนนวดแผนไทยอะตัวเอง
อืม
เออคือมันไม่ได้เจ็บเลยนะ
ค่ะ
จริงเพราะว่ายาชาเขาถึงจริงๆ
อืม
โอเคแล้วหมอน่ารักด้วยงานละเอียดอะหมอหล่อนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือเขาเขาเขาทำเขาทำแบบดูดไขมันแบบงานละเอียดมากยอมหมอนิดนึงแต่หล่อจริงมาดูได้คืออยากจะแนะนำว่าตรงเนี้ยมืออาชีพจริงๆนะทุกคนไว้วางใจได้และสะอาดและปลอดภัยมากๆจริงแนะนำโรงพยาบาลนี้เลยค่ะ
ค่ะ